สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ หลังจากอับราฮัมสิ้นชีวิตลง ปฐมกาลบทที่ 25 ข้อ 19 กล่าวนำว่า ต่อไปนี้เป็นลำดับพงของอิสอัคบุตรชายของอับราฮัม อิสอัคมีอายุ 40 ปีเมื่อท่านได้ภรรยา คือเรเบคาบุตรหญิงของเบทูเอล คนอารัม ชาวเมืองปัดดานอารัม น้องสาวของลาบัน คนอารัมครับ เมื่อพระสัญญาต่างๆทางอับราฮัมผ่านไปสู่อิสอัคแล้ว มีการเกริ่นถึงเมืองปัดดานอารัมครับ คือเมืองที่ยาโคบกำลังจะเดินทางไปใช้ชีวิตกับลุงในอนาคตครับ ปัดดานอารัมปรากฏอยู่หลายๆ ครั้งครับในหนังสือปฐมกาล ปัดดานอารัมเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเบทูเอล นางเรเบคาและก็ลาบันครับ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของดินแดนเมโสโปเตเมีย เชื่อกันว่าอยู่ใกล้กับเมืองฮารานครับ คำว่าปัดดานไม่แน่ใจครับว่าแปลว่าอะไร อาจแปลว่าทุ่งหญ้า ตามหนังสือโฮเชยาบทที่ 12 ข้อ 11 ที่บอกว่ายาโคบหนีไปยังแผ่นดินอารัม อิสราเอลทำงานเพื่อจะได้ภรรยาที่นั่น ท่านเลี้ยงแกะเพื่อให้ได้ภรรยา คล้ายกับคำว่าปัดดานูซึ่งแปลว่าถนนหนทาง ในภาษาอัคคาเดียนครับ ปัดดานอารัมอาจเป็นอีกชื่อหนึ่งของฮารานก็เป็นได้ครับ มีการเรียกคนที่มาจากแถบนี้ว่าชาวอารัม หรือชาวอาราเมียนครับ ในหนังสือเฉลยพระบัญญัติบอกว่าต้นตระกูลของชาวอิสราเอลเป็นชาวอารัมครับ บิดาของข้าพระองค์เป็นชาวอารัมผู้เร่ร่อน แม่ของอิสอัคคือนางซาราเคยเป็นหญิงหมันครับ ถึงตอนนี้นางเรเบคาภรรยาของอิสอัคก็เป็นหมันด้วยครับ อิสอัคอธิษฐานวิงวอนเพื่อภรรยาของตัวเอง เหมือนอับราฮัมอธิษฐานวิงวอนเพื่อโลทคนชอบธรรมในเมืองโสโดม เป็นศัพท์คำเดียวที่โมเสสใช้วิงวอนให้พระเจ้านำเอาภัยพิบัติต่างๆออกไปเสียครับ หญิงหมันเชื่อกันว่าเป็นการถูกลงโทษจากพระเจ้าครับ เราคงจำเรื่องราวในบทที่ 20 ครับ อับราฮัมอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงรักษาอาบิเมเลก และมเหสีของพระองค์ และทาสหญิงให้หาย สตรีเหล่านั้นก็คลอดบุตร อิสอัคอธิษฐานต่อพระยาเวห์เพื่อภรรยาของท่าน เพราะนางเป็นหมัน พระเจ้าประทานคำอธิษฐานของท่านครับ เรเบคาภรรยาของอิสอัค ก็ตั้งครรภ์หลังจากที่รอคอย ถึง 20 ปีครับ นางเรเบคาก็ตั้งครรภ์ จากหญิงหมัน เธอตั้งครรภ์เป็นลูกแฝดครับ แล้วเรื่องราวความขัดแย้ง ก็เริ่มขึ้น ตั้งแต่เด็กอยู่ในครรภ์มารดาครับ เด็กนั้นทุบกระแทกเบียดเสียดกัน คำกริยา ที่บอกว่าเบียดเสียด เป็นคำกล่าวในเชิงกดขี่ข่มเหง แปลตามตัวอักษรก็คือทุบกะโหลกศีรษะบดขยี้หัวครับ เป็นการตั้งท้องที่แสนจะทรมานของนางเรเบคาครับ เธอกล่าวว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ ฉันจะมีชีวิตอยู่อีกทำไม ถ้าจะต้องเป็นดังนี้ล่ะ ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมเล่า ความขัดแย้งของคู่แฝด ตรงกันข้ามกับ เพลงสดุดีที่บอกว่าเมื่อพี่น้องอยู่รวมกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับ ความขัดแย้งได้ดำเนินต่อไปตั้งแต่บทที่ 27 ไปจนถึงบทที่ 33 แม้เด็กทั้งสองเติบโตเป็นหนุ่มแล้ว ความรู้สึกแย่ของเรเบคาก็ยังเหมือนเดิมกับวันที่เธอตั้งท้อง นางเรเบคาพูดกับอิสอัคว่าฉันเบื่อชีวิตของฉันเหลือเกิน เพราะหญิงคนฮิตไทถ้ายาโคบแต่งงานกับหญิงฮิตไทหญิงดินแดนแห่งนี้ ชีวิตฉันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรแก่ฉันอีก ดูเหมือนว่า ทั้งยาโคบและเอซาว ทุกที่ที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน มันดูแสนจะคับแคบเกินไปเสมอครับ การตั้งครรภ์ที่แสนจะทรมานเป็นอย่างยิ่งของนางเรเบคา จนเธอต้องไปถามพระยาเวห์ครับ แต่ในสมัยเดิม ของชาวอิสราเอลเมื่อคนใดจะไปทูลถามพระเจ้า เขาก็จะพูดว่ามาเถิดให้เราไปหาผู้ทำนายกัน เพราะผู้ที่ในสมัยนั้น เรียกว่าผู้พยากรณ์ ในสมัยเดิมเขาเรียกว่าผู้ทำนายครับ บางทีการไปหาพระเจ้าก็คือไปหาผู้พยากรณ์หรือผู้ทำนายนั่นเองครับ พระเจ้าตรัสกับนางว่าชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวก เกิดจากเจ้าจะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่ง พี่จะรับใช้น้องครับ เมื่อถึงกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้ว ก็มีลูกแฝดในครรภ์ของนาง คนแรกคลอดออกมาตัวแดงมีขนอยู่ทั่วตัวหมด เขาจึงตั้งชื่อว่าเอซาว ภายหลังน้องของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอซาวไว้ เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบ เด็กสองคนเป็นฝาแฝดครับ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างไม่เหมือนกันเลยครับ ทั้งรูปร่างหน้าตาและอุปนิสัยใจคอครับ เอซาวผู้ที่แปลนะครับ ไม่แน่ใจว่าผิวแดงหรือผมแดงครับ แต่เป็นการเล่นคำว่าเอซาวกับเอโดมที่แปลว่าสีแดงครับ มีขนปกคลุมอยู่ทั่วตัวเป็นการเล่นคำว่าซาวหรือเสอี ที่เรียกชาวเอโดมว่าเป็นเผ่าที่มาจากเสอีครับ เอซาวมีขนดกทั่วตัวมีการเปรียบเทียบถึงเอนเกดูบุรุษป่าเถื่อนในนิยายกิลกามัชที่มีขนทั้งตัวครับ นักแปลที่ชื่อวอลเตอร์ได้สังเกตว่าการที่มีขนดก ดูเหมือนว่าเป็นการเปรียบเปรยถึงความไม่สุภาพ ความกร้าน มุทะลุ ซึ่งเป็นนิสัยของเอซาวในเวลาต่อมาครับ คริสเตียนชาวตะวันตกในยุคกลางดูหมิ่นคนผมสีแดงครับ ภาพวาดของยูดาสอิสคาริโอตให้มีผมสีแดงครับ ผู้เขียนกำลังบอกว่าเอซาวเป็นนักล่า เหมือนนิมโรดที่มีความเฉลียวฉลาด ฝ่ายโลกครับ แต่มีปัญหาเรื่องชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณต่อพระพักตร์พระเจ้า ยาโคบเป็นชื่อย่อมาจากคำว่ายากอบเบล แปลว่าขอให้เอลหรือพระเจ้าคุ้มครองครับ ชาวอามูไรในแผ่นดินคานาอัน มีการตั้งชื่อลูกว่ายาโคบด้วยครับ บางคนก็สรุปแบบง่ายๆก็คือว่าชื่อเด็กทั้งสองได้รับการอธิบายความหมายแบบชาวบ้าน เอซาวได้ชื่อนี้เพราะมีขนปกคลุมอยู่ทั่วตัว และภายหลังอาศัยอยู่ในแผ่นดินเสอี จึงได้ชื่อว่าเอโดม เพราะมีผิวสีแดง และได้กินถั่วแดง ส่วนยาโคบได้ชื่อนี้เพราะเขาเอามือจับส้นเท้าของพี่ อธิบายชื่อนี้ในหนังสือโฮเชยาบอกว่าแย่งที่ของพี่ชายของตน อย่างไรก็ตามครับความหมายจริงชื่อนี้ก็แปลว่าขอพระยาเวห์ทรงคุ้มครองครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเล่นคำให้คล้องจองในภาษาฮีบรูครับ ข้อที่ 27 28 เมื่อเด็กทั้งสองเติบโตขึ้น ก็มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ เอซาวขนดก หยาบกระด้าง เป็นนักล่าเป็นพรานป่า ยาโคบอยู่เงียบๆกับบ้าน คำว่าเงียบเงียบเป็นคำที่แปลยากและก็มีปัญหาครับ บางฉบับแปลว่ายาโคบสงบเสงี่ยม ซึ่งถือว่าเป็นคุณธรรมที่ดี เป็นคำเดียวกันในหนังสือโยบที่แปลว่าดีรอบคอบครับ แต่ถ้าจะแปลว่ายาโคบดีพร้อมก็คงจะมีปัญหาครับ เพราะว่ายาโคบไม่ได้ดีพร้อม ในด้านคุณธรรม คนหนึ่งชอบอยู่ในเต็นท์กับแม่เงียบๆ อีกคนหนึ่งชอบเข้าป่าเป็นนักล่าครับ บางคนตีความว่ายาโคบมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้เลี้ยงแกะ ซึ่งเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษของท่าน ชาวอารัม รวมทั้งอับราฮัม เป็นผู้เลี้ยงแกะมาตั้งแต่สมัยอาเบลครับ อิสอัครักเอซาว เพราะท่านรับประทานเนื้อที่เขาล่ามา แต่นางเรเบคารักยาโคบ วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัด นักล่าผู้เข้มแข็ง กลับบ้านด้วยความหิวโหย อ่อนเพลีย และก็อิดโรยครับ แต่ละฉบับก็มีการแปลคำพูดของเอซาวที่แตกต่างกันออกไปครับ ขอให้ข้ากินของแดงนั้น เพราะเราหิวจัด ขอให้ข้ากินผักแดงนั้น เพราะเราอ่อนกำลัง ขอแกงสีแดงนั้นกินบ้างสิ ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ขอให้ฉันกินของแดงนั้น ของแดงนั้นนะ เพราะฉันหิวจัด จึงกลายเป็นที่มาของคำว่าแดง หรือชนชาติเอโดม ที่มีต้นตระกูลมาจากเอซาวครับ เป็นการเล่นคำว่าเอซาวได้กินแกงถั่วสีแดงหรือเอโดมครับ ยาโคบพูดกับเอซาวว่าขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันวันนี้ก่อนสิ ความคิดเรื่องบุตรหัวปีย่อมอยู่ในใจของยาโคบ มาเป็นเวลานานแล้วครับ ยาโคบไตร่ตรองเรื่องนี้ไว้ก่อน สำหรับชาวอิสราเอลบุตรหัวปีเป็นกำลังและแกเป็นผลแรกแห่งเรี่ยวแรง เป็นสูงสุดของเกียรติ และสูงสุดของพลัง เวลาแบ่งทรัพย์สินมรดกบุตรหัวปีก็จะได้รับเป็น2เท่าครับ ในเฉลยพระบัญญัติ บทที่ 21 ต้องแบ่งทุกสิ่งที่มีให้แก่บุตรหัวปี2เท่า เพราะว่าคนนี้เป็นต้นกำลังของบิดา สิทธิของบุตรหัวปีเป็นของเขา เมื่อเอซาวยินยอมคำพยากรณ์ก็เริ่มสำเร็จครับ คนพี่จะรับใช้น้องกำลังจะเกิดขึ้นครับ เอซาวพูดว่าดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉัน ยาโคบก็บอกว่าสาบานให้ฉันวันนี้ก่อน เอซาวจึงสาบานให้ แล้วก็ขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาแก่ยาโคบ ยาโคบจึงให้ขนมปัง และถั่วแดงต้มแก่เอซาว เอซาวกินและดื่ม และลุกขึ้นไป ดังนั้นเอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของเขา แต่ละฉบับของพระคัมภีร์ใหม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้โดยการที่ใช้ศัพท์ แปลที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่างเช่น อย่าให้ใครเป็นคนผิดธรรมะเหมือนเอซาว ผู้ได้เอาสิทธิของบุตรหัวปีนั้นขายเสีย เพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียว และเกรงว่าจะมีคนประมาทเหมือนอย่างเอซาว ผู้ได้เอาสิทธิของบุตรหัวปีนั้นขายเสีย เพราะเห็นแก่อาหารเพียงคำเดียว อย่าให้ผู้ใดดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับเอซาว ซึ่งขายสิทธิการเป็นบุตรคนแรก ของตนเพียงเพื่อแลกอาหารมื้อเดียว อย่าให้ใครเป็นคนไม่นับถือพระเจ้าเหมือนอย่างเอซาว ผู้ขายสิทธิของบุตรหัวปี เพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียว เปาโลเปรียบเทียบเรื่องยาโคบเอซาวถึงการทรงเลือกของพระเจ้า ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำ การทรงเลือกของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบธรรมของมนุษย์ เมื่อนางเรเบคาตั้งครรภ์เด็กที่อยู่ในท้องก็ยังไม่ได้ทำดีหรือชั่วเลย แต่เพราะพระเจ้าทรงเลือกสรรคนหนึ่ง โดยความชอบไทยของพระองค์ ที่จะปรนนิบัติน้อง การเลือกของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความประพฤติ หรือความดีของคนคนนั้น ทั้งโนอาห์ อับราฮัม ยาโคบ ก็ไม่มีใครเป็นคนดีพร้อมครับ แผนการและการทรงเลือกขึ้นอยู่กับความชอบพระทัยของพระเจ้าเอง การเคลื่อนย้ายสิทธิบุตรหัวปี หรือคนน้องเป็นที่โปรดปรานได้เกิดขึ้นหลายๆครั้งครับ ในพระคัมภีร์เดิม เริ่มตั้งแต่อาเบล ยาโคบ ต่อมาก็เป็นโยเซฟ เหนือบรรดาพวกพี่น้อง ยูดาห์เหนือรูเบน เอฟราอิมเหนือมนัสเส โมเสสเหนืออาโรน ดาวิดเหนือพวกพี่ชาย และก็ซาโลมอนเหนืออาโดนียาเป็นต้นครับ เปาโลอ้างถึงมาลาคีบทที่1ครับ ที่บอกว่าพระยาเวห์ตรัสว่า เอซาวเป็นพี่ชายของยาโคบไม่ใช่หรือ แต่เราก็รักยาโคบ เปาโลเขียนจดหมายถึงคริสตจักรโรมมีใจความว่า นางเรเบคามีบุตรสองคนจากสามีคนเดียว คืออิสอัค บรรพบุรุษของพวกเรา แม้ก่อนบุตรนั้นจะเกิดมา และยังไม่ได้ทำสิ่งดีหรือชั่ว เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าในการทรงเลือกนั้น จะตั้งมั่นคงอยู่ ไม่ใช่ตามการประพฤติ แต่ตามซึ่งพระองค์ทรงเรียก พระองค์จึงตรัสแก่นางนั้นว่าพี่จะปรนนิบัติน้อง ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่ายาโคบนั้นเรารัก แต่เอซาวเราชัง ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรพระเจ้าไม่ยุติธรรมหรือ เปล่าเลย เพราะพระองค์ตรัสกับโมเสสว่า เราประสงค์จะกรุณาใคร เราก็จะกรุณาคนนั้น และเราจะเมตตาใคร เราก็จะเมตตาคนนั้นการหลอกเอาสิทธิบุตรหัวปีของยาโคบต่อเอซาวนำความขมขื่นร้าวฉาน การเป็นศัตรูกันก็ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆครับ ตลอดทั้งบทที่ 27 ถึงบทที่ 33 การเป็นศัตรูของทั้งสองนั้น ไม่ได้จบลงที่หนังสือปฐมกาลครับยาโคบ เอซาว ผู้เป็นต้นตระกูลของสองชนชาติครับ อิสราเอล เอโดม เป็นศัตรูกันตลอดทั่วทั้งพระคัมภีร์เดิมครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ